ขอขอบคุณเพจผู้แปลมาณที่นี้ด้วย เพจ แปลยันหว่าง ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นี่มันบ้าบออะไรกัน พวกเจ้าไม่รู้เหรอ ว่าการต่อสู้นะต้องมีศิลปะ ข้าเกือบจะยืนไม่อยู่แล้วเมื่อครู่ หาเจอแล้ว พื้นดินระหว่างทั้งสองราบแบนจนผิดปกติ ต้นไม้ใหญ่ที่เคยตั้งตระหง่านถูกออร่าทั้งสองทำลายจนกลายเป็นฝุ่น หยินบูคง เจ้าก้าวหน้าไปมากทีเดียวหลายปีมานี้ แม้ว่าข้าจะไม่มีความรวดเร็วเท่าเจ้า แต่ในแง่ทักษะการต่อสู้ ข้ายังคงเหนือกว่าอย่างท่วมท้น อยู่กันแค่สองคน ไม่จำเป็นต้องปิดบังหรอก ใช่ไหม ใช่ไหมอะไร ไร้สาระ ทักษะอะไรของเจ้า มาสู้กัน เดี๋ยว อืม พลังของเหลยบูเบยหมุนวน จนกระทั่งเกิดพายุขนาดย่อมๆขึ้นบริเวณนั้น แน่จริงก็เข้ามาเลย ชะ พอใช้ได้ พายุที่ก่อตัวบนพื้นขึ้นปะทะกับหยินบูคงที่อยู่บนอากาศ ฮะ บัดซบไม่ดีแล้ว นั่นใครนะ
ใครนะ ใครอยู่ตรงนั้น
ใครอยู่ตรงนั้น แย่แล้ว ตอนนี้ยังไม่ถึงทีข้าออกลง อย่างไรก็ตาม ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองค้นหาอย่างละเอียด แต่ไม่พบใครเลย ทำไมถึงไม่มีอะไรเลยล่ะ หืม ไหลบูเบยไหลยังอาย เจ้าเอาผู้ช่วยมาเชียวหรือ ด้วยเกียรติของแปดผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าทำให้ข้าอับอายจริงๆ ที่มีฉายาร่วมกับเจ้า ทำไมข้าต้องมีผู้ช่วยในการจัดการกับเจ้า อินบูคง หากเป็นคนของเจ้าก็เรียกมาเถอะ ข้าต่อให้เจ้าสอง ข้าหนึ่ง ข้าจะสั่งสอนพวกเจ้าทั้งคู่ ไม่ว่าเจ้าจะมีผู้ช่วยหรือไม่ ข้าก็ไม่สนแล้ว วันนี้พวกเจ้าโชคดี พ่อคนนี้เพิ่งจะสร้างสุดยอดทักษะไร้เทียมทานใหม่ เงาอินทรีเก้ากรงเล็บ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบ เป็นกรงเล็บที่ดี บัดซบ อย่างไรก็ตามยินบูคงไม่หยุดอยู่แค่นั้น การเคลื่อนไหวต่อไปของเขาตามมาทันที เมื่อเป็นอย่างนี้ข้าก็ออมมือไม่ได้แล้ว เจ้า สารเลวเอ้ย ชื่อทักษะนี้คืออะไรกัน มันมีทักษะการเคลื่อนไหวเท่าใดกันแน่ เป็นอย่างไรล่ะ มันคือเงาอินทรีเก้ากรงเล็บ ตามชื่อของมัน ทักษะนี้มีเก้าจังหวะ รู้สึกเปิดหูเปิดตาเลยละสิ เก้าจังหวะหรือ ยินบูคง เจ้าเปลี่ยนไปมากทีเดียว วันนี้คงต้องพอแค่นี้ ฮึม อย่าได้ลืมว่าข้าสามารถมาหาเจ้าได้ทุกเมื่อ ทักษะใหม่ของข้าทรงพลังมาก หากเจ้าอยากลองอีก ข้าก็ยินดีเสมอ เราต่างเป็นแปดผู้ยิ่งใหญ่ ข้าขอเตือนเจ้า อยู่ห่างๆตระกูลจิน ตระกูลจินยั่วยุสองขุมกำลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งตอนนี้ต้องนับตาเท่าคนนี้เพิ่มเข้าไปแล้ว หากข้าต้องการทำลายล้างตระกูลจิน หากเจ้าอยู่ที่นั่น ข้าจะไม่ละเว้นเจ้า ทำลายล้างตระกูลจินหรือ เพื่ออะไรล่ะ แล้วเมื่อไหร่กันที่หยินบุคคลคนนี้สามารถที่เจ้าสั่งสอนได้ตามอำเภอใจ ไม่รู้จักที่ตายเสียจริงๆ โอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เงาอินทรีข้าวกงเล็บ ข้าฝึกได้แค่การเคลื่อนไหวที่สองเท่านั้น ขืนสู้ต่อไป จะว่าไปแล้ว ข้าต้องขอบคุณคนที่ส่งเสียงสินะ หากข้าต้องการทำลายล้างตระกูลจิน หากเจ้าอยู่ที่นั่น ข้าจะไม่ละเว้นเจ้า ถึงตระกูลจินจะยั่วยุสองขุมกำลังก็เถอะ แต่ตระกูลข้าไม่ใช่ให้ใครมาทำลายล้างเมื่อไหร่ก็ได้ ข้าอุตส่าห์ให้หยินบูคงมาเป็นองครักษ์ของตระกูลได้ แต่เจ้าดันมากูไล่เขาออกไปเนี่ยนะ บัดซบ ศิษย์เจ้ายังไม่ตายเยอะพอละสินะ แน่นอนว่าข้ายังสู้กับเจ้าไม่ได้หรอก แต่ศิษย์พิการของเจ้าไม่กี่คน หากข้าไปสังหาร เจ้าจะจับข้าได้ยังไง ณ ลานตระกูลหลี เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่เคยมีใครพบกลุ่มคนที่ซ่อนอยู่ในตระกูลหลี อ๋อ ใต้ดินนี่เอง แล้วพระเอกก็หายตัวลงไปใต้ดิน หน้าไม้แกนซวน มันเป็นเรื่องสำคัญ ระวังให้ดี อย่าให้ผิดพลาดเป็นอันขาด เป็นเรื่องหน้าไม้แกนซวนหรือ มีคนสมรู้ร่วมคิดอยู่ที่นี่ ข้านี่โชคดีจริงๆ เป็นหน้าไม้ชั้นยอดที่สร้างจากเส้นเอ็นของสัตว์ส่วน ช่างเป็นอาวุธที่เหมาะแก่การสังหาร น่าเสียดายที่ครั้งนี้เราไม่มีทางเลือกนอกจากยอมถอย ทำไมกันล่ะ นี่เป็นโอกาสทองของตระกูลหลีของเจ้าเชียวนะ มันดูเหมือนจะเป็นเสียงของเจ้าคนที่เรียกว่าพี่ใหญ่เลยเจียนหง ข้าจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าเรื่องนี้สำคัญเพียงใด อย่างไรก็ตาม ศิษย์พี่หลายคนต้องสูญเสียเพราะข้า ข้าจะมีหน้าให้พวกท่านช่วยได้อย่างไร น้องหลี หากองค์ชายรองนำหน้าไม้นี้กลับมาสำเร็จ เจ้าคิดว่าเขาจะเป็นอย่างไร แบบนั้นเจ้าไม่เป็นอันตรายหรือ ตอนนี้องค์ชายรองใช้กองกำลังที่แข็งแกร่งเกือบที่สุดคุ้มกันมันกลับมาเมืองหลวง หากพวกท่านไป แล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ ข้ากลัวพวกท่านจะถูกสังหาร โอ้โห เจ้าเล่ห์ทั้งนะ หลี่เยาหลัน เห็นได้ชัดว่าอยากให้พวกเขาไป แต่ดันทำพิลี้พิไลให้พวกเขาเต็มใจไปเอง ไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้ว ปล่อยเป็นหน้าที่เราสามคน เราจะชิงหน้าไม้แกนส่วนกลับมาให้น้องลีได้อย่างแน่นอน พี่ใหญ่ พี่รอง พี่สาม ข้ายอมได้อย่างไร นี่มันทำให้ข้ารู้สึกละอายใจจริงๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบ หากมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ